ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าเกม Ganesha Fortune นะเพื่อนก็วันนี้นะคะเราเอาทุนมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะเดี๋ยวจะมาซื้อ free spin นะในราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทละกันนะคะทุกคนนะใน bet เจ็ดบาทเนาะเพื่อนๆคนไหนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคนนะ โอเคมาได้ scatter มาสี่ตัวนะคะทุกคน โอเคมากดสตาร์ทเข้าไปเลยนะคะ มา มาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ทุนคืนกันหรือเปล่าหรือจะสามารถปั้นกำไรจากเกมนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนคือไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากเอ้ยได้ตัวคูณมาว่ะปุ๊บเปลี่ยนเป็น Y อีกด้วยนะทุกคนอ่าคูณหกแล้วโอ้โห มาดิ โอเค big win เข้ามาอีกแล้วนะทุกคนนะ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางที่เราแบบซื้อ scatter ไปเลยนะเพื่อน เฮ้ยตัว Q ขาดแถวสองไปไม่งั้นเต็มแผงแน่นอน เอาว่าไงตัว Q ปุ๊บสวยโอเคได้ Y มาสองตัวนะได้คูณมาสองตัวเหมือนกันเลยสามร้อยสี่สิบสี่บาทตัว J มา หมดหรือยัง big win big win เข้ามาอีกแล้วนะทุกคน โอ้โหตอนนี้เราได้ทุนคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะ โอเค super mega win สามร้อยหกสิบแปดบาทสิบมาอีก ได้มาแค่หกบาทเองนะคะเพื่อน ตัว K มาดิปุ๊บโอ้โหคูณสามเลยว่ะรอบนี้ว่าไงสวย เจ็ดสิบห้าบาทเองเฮ้ยตัวคูณมาอีกดอกนี้เป็นไงล่ะสามร้อย สามร้อย โอ้โห ตอนนี้เราได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะแป๊บเดียวเองนะได้กำไรอ่ะ อาดี mega win mega win อือหือ สามร้อยเก้าสิบสามบาทนะทุกคนอ่ารอบสุดท้ายแล้ว ไหลไหมไหลไหมเออไหลมาอีกอือหือสวยปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบห้าบาทนะคะว่าไง โอเคนะคะซื้อรอบแรกนะคะเราได้มาทั้งหมดเก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นะเพื่อน เดี๋ยวจะซื้ออีกนะเพื่อนๆที่สนใจนะคะอยากจะมาลองเล่นเกมเดียวกันกับเรานะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user ได้เลยนะเพื่อนรอบนี้ขอซื้อสักอืม หกร้อยละกันนะโอเคเดี๋ยวซื้อหกร้อยบาทนะเพื่อน เพื่อนๆที่สนใจอยากมาลองเล่นนะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยเนาะถ้าอยากจะเข้ากลุ่มเวลาพลัทามนะก็ add ไลน์กันเข้าไปได้เลยเนาะ โอเคมากดสตาร์ทเข้าไปเลยนะคะ อึ๊บ ตัวเจมา สวย คูณสามมาดีรอบนี้ โอ้โหแปดสิบหกบาทนะคะ อ่า big win เข้ามาแล้วนานเพื่อน ดอกแรกก็ได้มา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเลยนะคะ อือหือ เฮ้ย สวย มาดิ โอ้โห ตัวเจขาดแถวแรกไปตัวหนึ่งนะทุกคน เมนก็น่าจะได้อยู่ ชึบ อ่ะ ได้มา เจ็ดสิบสี่ บาทนานเพื่อนเหลืออีกสี่รอบนะทุกคน อื้อหือ ตัวคิวมา เออ อย่างนั้นแหละ มาดิ ชึบ ห้าสิบเจ็ด บาทนะ หมดหรือยัง โอ้โห ได้อยู่ สวย โอเค ขาดทุนนะคะทุกคน ขาดทุนไปร้อยหนึ่งอ่ะ เออ ซื้อตั้งหกร้อย อ่า ไม่เป็นไรนะ มารอบนี้ขอซื้อ สัก ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวจะซื้อสักพันห้าละกันมา เบ็ดยี่สิบบาท ไปดิ ซื้อพันห้าไปเลยนะ เหลือแค่สี่สิบหกบาทเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนท้ายๆละกันนะคะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราด้วย ได้ scatter มาสี่ตัวนะคะทุกคน free spin แปดรอบเลย อือหือ ผ่านไปสามรอบแล้ว เออ มา คูณมาดิ สวย โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาทเลยนะคะทุกคน โอ้โห ได้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสามบาทนะคะเพื่อน ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนมาเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือก็คือกำไรล้วนๆเลยนะคะทุกคนนะ บอกมาอีก สองร้อยห้าสิบแปดบาท อุ้ยตัวคูณมาอีกแล้วทุกคน ทำไมรอบนี้ตัวคูณเข้าบ่อยจัง มา สามร้อยสามสิบหกบาทไปดิ โอเค big win เข้ามาอีกแล้วนะ เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทเลยนะเพื่อน อืม อุ้ยมาดิ มาอีกนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะทุกคน หมดหรือยัง อ่ารอบสุดท้าย อึ๊บ โอเคนะคะ หมดแล้ว ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะทุกคนนะ ซื้อไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะเพื่อน โอ้โห ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะสนใจอยากมาลองเล่นด้วยกันก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย